สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับที่สวยๆอีกหนึ่งแปลง ที่อยู่ที่วัดหนองยางนะครับอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ ที่เห็นเสาขาวๆนะครับ เสาปูนขาวๆนี่เป็นเขตที่มาเลยครับจำนวนสองไร่นะครับสองไร่กับ สี่สิบห้า ตารางวาครับผม ติดถนนลาดยางครับ สายดอนปรูวังน้ำเย็นนะครับแสวงหาอ่างทองนี่ไปได้เลยครับเส้นทางนี้ติดกับถนนลาดยางนะครับลาดยางที่เห็นนี้นะครับหน้าถนนกว้างมากครับ จากเสาไฟฟ้าก็เป็นประมาณสักระหว่างเสาต่อเสาเลยครับเนี่ยที่เห็นนี่ครับ เหมาะสำหรับปลูกตึกพาณิชย์นะครับ หรือว่าปลูกบ้านอยู่ได้นะครับทำสวนได้ เพราะติดกับลาดยางครับทำเลดีมากบรรยากาศดีครับ ถนนเส้นนี้ก็คือถนนเส้นดอนปรูวังน้ำเย็น หรือว่าลางชนวนนะครับ ไปอ่างทองได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ นัดดูที่ได้ตลอดเวลานะครับผม ติดต่อลุงศักดิ์ได้เลยครับ นัดดูที่กันได้เลยนะครับ อันนี้เป็นโฉนดคร่าวๆนะครับ คุดแดงนะครับ ถ้าเกิดท่านซื้อวันไหนนะครับ เราก็สามารถโอนให้ได้เลยนะครับผมโฉนดโอนได้ตลอดเวลาครับ